เขาว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร แต่ว่าแลตะ ทรยศผมนี่ อุตส่าห์ปอกจนเหนื่อย ได้เรียนแค่
ปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองกินเลยนะ โอ้ย ก็เป็นมันควายหรอ หวานๆ กรอบๆ หวานๆ เหมือนเรียนทอดเลย อร่อย
พี่ปายส่งมาให้ ถึงแล้ว พี่ปายส่งเรียนมาให้ เขาเป็นแหละข้างบ้าน แต่ว่าลุ้นแหละที่ว่าส่งมากี่หน่วย กล่องเท่านี้กี่หน่วย แต่หน่วยเดี๋ยวนี้ใหญ่โตเลยนะ เออ จะ 10 หน่วย หน่วยเล็กเท่ากำปั้นเลย ลองเลยนะ เปิดนะ แตน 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 ทำเสียงเองแล้ว แตน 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 บุ้ม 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 ไอ้ยา
กี่หน่วย กี่หน่วย เห็นแล้วแววแวว สองหน่วย สองหน่วย โอ้ สวยเนาะ เป็นสวยเว้ย เฮ้ย แต่ว่าไม่รู้สุกหรือยัง เออ ไม่รู้สุกยัง
เนี่ยผมเห็นตลาดบางกะปิ คนจีนเขาบีบมาเนี่ย เขาว่าสุกแล้วนะปะนี่ แต่ว่านี่นิ่มนี่ปะนี่น่าสุกแล้ว ลองฉีกเรียนกันวะ แลจากสภาพลังที่ใส่มา น่าควัดร้อยนะ ไว้มาถึงจากคอนนะ มาถึงกรุงเทพฯ แลตะนี้ ลังเนี่ย บอบแบบเลยเนี่ย แปลว่ารถมันควัดไปควัดมา โยนไปโยนมาเลยปะนั้น แลตะ เนี่ย จุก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 เต็มเลยเนี่ย แกแหกเลยเว้ย อย่า
เอ้า พร้อมปอกเรียน ปอกปื้อวะแต่ว่า เออ สำคัญว่าปอกปื้อวะ เรียนกะเจ็บไม่เหมือนนุ่นใช่ไหม ก็ผ่าตรงไหนวะ ผ่านี้มั้ง ก็ผ่าตรงนี้ ผ่าร่อง ผ่าร่องแล้วก็ฉีกกันทีนี้ เออ มาได้กินเลยปะเนี่ย โอ้ย เยอะ โอ้ย หนามเรียนก็เจ็บ ปอกยากจริงวะ โอ้ย ว่าใจมันแพงแบบนี้ โอ้ย ค่าปอกไง ค่าปอก 200-300 โอ้ย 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 น้ำ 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 เรียบร้อย 7 นาที ปอกเสร็จ เรียนอย่างแกล้งเลยว่าต้องบ่มไว้ก่อนลาว ยังไม่จุกเตี้ย แกล้งๆอยู่เลย แล้วบีปนีใช้ไม่ได้ อีกกี่วันเนี่ยได้กิน จบ ปอกได้ตอนเนี้ย ปอกเรียนกับเหนื่อย เลยตา โอ้เปลือกบางนะแต่ว่านะเปลือกบางอยู่ แต่ว่างี้ปอกได้เหนื่อยแรง นี่คือการปอกเรียนครับเหนื่อย